จากคลิปที่แล้วนะคะที่จีนคุยเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยที่มันลดลงนะคะจากที่ไปเจอดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษียี่สิบสี่เดือนนะคะสองปีที่แล้วได้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้เนี่ยก็จะมาคุยให้ฟังว่าเทรนด์ในเรื่องของดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของประกันบ้างเพราะว่าจีนทำงานเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะและนักวางแผนทางการเงิน CFP ให้กับทางกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนด้วยนะเพราะว่าจีนทำงานนี้นะมาแปดปีแล้วนะคะก็พอสมควรนะเห็นในทุกๆเรื่องของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการประกันต่างๆแล้วก็เรื่องของแบบประกันต่างๆนะคะสิ่งที่จีนเจอก็คือว่าทุกคนรู้ไหมแบบประกันนะคะแบบเดิมอะเมื่อแปดปีที่แล้วอะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าแบบประกันปัจจุบัน สิ่งที่จีนเจอก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ย ผลตอบแทนของประกันนะคะมักจะค่อนข้าง relate กับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารดังนั้นเนี่ยในแนวโน้มที่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารลดลงนะคะ ผลตอบแทนแบบการันตีนะคะของประกันเนี่ยก็จะลดลงด้วยนั่นเองนะคะเหตุผลก็คือว่าทุกๆครั้งนะคะที่เราจ่ายเบี้ยประกันเข้าไปให้กับบริษัทประกันเนาะส่วนใหญ่นะคะเขาจะเอาเงินในส่วนนี้เนี่ยไปลงทุนนะคะส่วนใหญ่จะค่อนข้างไม่เสี่ยงมากจะเน้นในพวกของเงินฝากตราสารหนี้เป็นหลักนั่นเองนะคะตราสารหนี้ก็คือการที่เราเอาเงินให้เขายืมและเขาจ่ายเราในรูปของดอกเบี้ยเช่นส่วนใหญ่จะค่อนข้างเอาไว้ในพันธบัตรรัฐบาลก็เอาเงินให้รัฐบาลยืมและเขาจ่ายเราในรูปของดอกเบี้ยเนาะถ้าเราให้เอกชนยืมก็จะเรียกว่าหุ้นกู้นั่นเองนะคะซึ่ง อย่างที่เราเห็นค่ะดอกเบี้ยมันน้อยลงเนาะอัตราผลตอบแทนต่างๆเนี่ยแบบการันตีก็จะต้องน้อยลง relate มีความสัมพันธ์กันเหตุผลก็คือว่าคนที่ทำตอนอายุน้อยค่ะจะได้เบี้ยประกันน่ะที่ถูก และคงที่นะคะส่วนระยะยาวเนี่ยดียังไงก็คือจะถูกฟิกซ์ผลตอบแทนณขณะนั้นค่ะในระยะยาวนั่นเองทำให้ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยอัตราดอกเบี้ยมันจะน้อยลงทำให้ผลตอบแทนประกันจะถูกเปลี่ยนและน้อยลงหรือเปล่าเราก็จะไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราได้ถูกฟิกซ์ผลตอบแทนณวันที่เราทำไว้เรียบร้อยนั่นเองนะคะซึ่งจีนค่ะก็ใช้เทคนิคนี้เลยนะคะในการทำประกันเนี่ยต่างๆให้กับตัวเองที่จีนถือทั้งหมดนะคะจะเป็นประกันระยะยาวทั้งหมดจีนไม่ถือประกันระยะสั้นเลยค่ะเพราะว่าเรารู้ความลับในเรื่องนี้นั่นก็คืออัตรา ผลตอบแทนของดอกเบี้ยนะคะมันจะมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆอย่างย้ำนะคะคนที่ทำประกันตั้งแต่อายุน้อยและทำระยะยาวคือคนที่ชนะในเรื่องนี้ ใครที่ทำประกันชีวิตแบบระยะยาวบ้างไหมคะมาแชร์กันหน่อยว่าผลตอบแทนเนี่ยที่เราเคยทำเป็นยังไงกันบ้าง